ไปไปก็ดูคลิปมาแล้วใช่ไหม การแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละก็น่าจะทำเป็น
ใช่ค่ะ
อ่าน้ำมนต์ น้ำมนต์ทำเป็นหรือยังเศษเกินเป็นจำนวนคละ หรือเพิ่งเจอครั้งแรกเลยกูโก้ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับหนูติน ที่หนูตินงงอยู่
เพิ่งเจอครั้งแรกเลยค่ะ
อ่าโอเค งั้นใครที่ทำได้แล้ว
หนูตินรู้แค่ว่ามันต้องหารแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
โอเคดีมากนะครับขอบคุณที่ช่วยแชร์นะเขาเรียกว่าการแชร์ประสบการณ์ในการเรียนคนที่เป็นแล้วก็ไม่ไม่มาเขาเรียกมาขัดขัดจังหวะเพื่อนที่ไม่เป็นนะครับแล้วก็เพื่อนที่ไม่ค่อยเป็นมันก็จะมีเป็นมากเป็นน้อยไม่เคยเรียนไม่เคยเห็นหรือเห็นแล้วก็ยังรู้บางอย่างทุกคนก็มาแชร์ความรู้กันนะครับคนที่ทำเป็นก็ทำแล้วก็รอคำตอบดูแล้วก็ตรวจดูว่าเอ๊สิ่งที่เราเข้าใจยังถูกต้องหรือเปล่านะครับคนที่ทำไม่เป็นก็ ดู Google คนที่ยังไม่รู้อะไรชัดเจนรู้แค่เอามาหารกันก็ดู Google ต่ออีกนิดเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับ การแปลงเศษเกินให้เป็นจำนวนคละครูถามก่อนว่าอะไรคือเศษเกิน ตึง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 เศษเกินดูยังไงตึงตึงตึง
เศษเกินก็ เศษมากกว่าส่วนค่ะ
อ่าใช่อะไรที่มันเป็นเศษเกินก็คือตัวเศษครับตัวบน นะครับมากกว่าตัวล่าง เขาเรียกว่าเศษเกินทั้งนั้นนะครับเก่งมากหกสิบห้าเป็นตัวตำแหน่งเศษมากกว่าตัวส่วนอันนี้เกินครับนะครับเรียกว่าเศษเกิน มันเหมือนในเนี่ยตอนครูเป็นเด็กมันครูเหมือนครูชอบเปรียบเทียบว่าไอ้เลขข้างบนมากๆมันเหมือนช้าง ช้างตัวใหญ่ๆมันขี่ขี่บนหลังไอ้ตัวล่างตัวที่น้อยกว่าอยู่บนหลังหมูอย่างเงี้ยนะช้างมันใหญ่กว่าหมูแต่มันเลยน้ำหนักมันเกินนะครับ นะครับ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนถือว่าเป็นเศษเกิน ในในธรรมเนียมวิธีการคิดเรื่องเศษส่วนเขาจะเขาจะให้เราตอบเป็นจำนวนคละ ดังนั้นเด็กทุกคนต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละให้เป็นนะครับ step ที่หนึ่งในการแปลงเป็นจำนวนคละนะครับก็คือนำตัวเศษไอตัวที่มากอ่ะที่กูบอกเปรียบเสมือนน้ำน้ำหนักช้างเนี่ยนะครับยี่สิบสี่ มาเป็นตัวตั้งแต่อันนี้จะสงวนไว้ที่วิธีเดียวคือหาร ยาวเท่านั้นนะครับ ครูไม่อยากจะสอนแบบหารสั้น เพราะว่าต้องหารแบบเหลือเศษนะครับก็คือจำสูตรไว้ว่าตั้งหารแบบเหลือเศษจดจำไว้ในสมองเลยนะครับจดไว้ก็ได้การแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละ step ที่หนึ่งตั้งหารแบบเหลือเศษตั้งหารแบบเหลือเศษกลับไปนอนคืนนี้นะครับ การแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละให้ตั้งหารแบบเหลือเศษนะครับเอาตัวเลขที่มากเป็นตัวตั้ง ก็คือตัวบนเป็นตัวตั้ง ตัวล่างตัวน้อยมาเป็นตัวหาร แล้วเราก็หารกันครับห้าหารยี่สิบสี่ซึ่งทุกคนน่าจะตอบได้นะครับห้า สี่ ยี่สิบนะครับ ลบกันหารแบบเหลือเศษ ไม่ต้องไปใส่จุดเติมศูนย์อะไรทั้งสิ้นเหลือเศษแล้วหยุดจึ้ง จบ คราวนี้มันก็จะเหลือ น้องตินเห็นไหม ที่น้องตินบอกว่าหนูรู้แต่ว่าหาร แต่หนูต้องเติมไปว่า หารแบบเหลือเศษ ตั้งหารแบบเหลือเศษ นะครับตั้งหารแบบเหลือเศษเติมเข้าไปใน ในในนิยามในวิธีการมันด้วยใส่ไว้นะครับ พอขั้นที่สองก็เลือกเลขขั้นตอนที่สองก็คือเลือกเลขครับเลือกเลขมาใส่ เลือกเลขมาต่อ เราก็ต้องจำว่าจำนวนคละมันเป็นรูปร่างในการเติมเลขในช่องว่างคืออย่างนี้ครับ เลขจะมีเลขตัวใหญ่ๆเบ้งๆอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเลขเล็กๆส่วนด้วยเลขเล็กๆนะครับซึ่งตำแหน่งเลขนี้ก็คือตำแหน่งสีเหลืองของครูโก้ครับ เหลืองเหลืองเหลืองแต่ จะใส่เหลืองตรงไหน จะใส่เหลืองตรงไหนนะครับครูก็ทันไหมครับมันจะมีเหลืองสามตำแหน่งไฮไลท์ตรงนี้เหลืองเหลืองเหลืองครูก็บอกว่าเลือกเลขมาตอบก็ใส่ตรงที่สีเหลืองเอ้าครูแล้วมันจะใส่ตรงไหนอ่ะถ้าใส่ผิดผิดเลยนะครับก็เลยต้องบอกก่อนว่า มันจะคล้ายกับ คล้ายกับข้อที่แล้วที่ครูบอกว่าให้เอาตัวส่วนมาเติมก่อน ตัวที่อยู่ข้างใต้เส้นนี้เลขห้ามาเติมก่อนเสมอ ตัวที่เป็นตัวส่วน ตัวส่วน เติมก่อนเสมอ ตัวส่วนก็คือเลขห้า ซึ่งมันก็ไปตรงกับตำแหน่งนี้ ของ สีเหลือง ทันไหมครับ พอได้ตรงนี้ปุ๊บน้องจะไม่งงแล้วถ้าได้นี้ปุ๊บเมื่อไหร่นะ ปุ๊บ ตัวที่อยู่บน ตัวที่อยู่บน จะกลายมันเป็นตัวใหญ่เสมอบนจะใหญ่บนจะใหญ่จำไว้บนจะใหญ่นะครับ ครูเคยตั้งไว้ว่าตำแหน่งแบบตำแหน่งประธานเหมือนพระราชาคิงอ่ะเขาจะเวลาเขานั่งอยู่ในปราสาทเขาจะนั่งบนบนที่สูงๆเงี้ยเออเขาใหญ่ก็ต้อง สูงก็เลยก็เลยมาใส่ตัวใหญ่แล้วก็กลายเป็นว่าเลขตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เหลือเลขตัวเดียวครับ เศษอันนี้เขาเรียกว่าเศษไง มันก็เลยอยู่ตำแหน่งเศษ พอดีเลย ก็กลายเป็น สี่เศษสี่ส่วนห้า